สวัสดีครับคุณผู้ชมครับในวัน matchday นะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเจอกับคริสตัลพาเลซในค่ำคืนนี้เวลา 3 ทุ่มตรงนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันแบบลึกๆเจาะลึกเลยในช่องของเรา Sport Guide นะครับเพราะว่าได้เห็นราล์ฟ รังนิกคุมทีมซ้อมเรียบร้อยแล้วโอ้โหหน้าตาขึงขังจริงจังเหลือเกินแล้วก็มีนักข่าวนะครับไปจับตามองว่าการมาของรังนิกครั้งนี้นะครับอาจจะเป็นการกลับมาแจ้งเกิดครับของ2นักเตะคนสำคัญของปีศาจแดงที่โดนโอเลกุนนาโซชาแบบหมางเมินไปแล้วเขาจะเป็นใครไปติดตามได้ในช่องของเรา Sport Guide ครับ แน่นอนครับช่องของเรานะครับก็จะมีผมป๊อปวีรพลแล้วก็คุณเกมขอบสนามนะครับเป็นพิธีกรนะครับรบกวนคุณผู้ชมแชร์ไปได้เลยนะครับแล้วก็แนะนำเพื่อนๆนะครับเข้ามาดูนะครับซึ่งแน่นอนว่าไม่ได้มีเฉพาะแค่ ทีม 2-3 ทีมนะครับเราจะมาคุยกันหลายทีมเลยนะครับอย่างเมื่อวานนี้ผมก็บรรยายเกมทางฝั่งของเชลซี เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วมันเหลือเชื่อนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันด้วยนะแต่ว่าวันนี้ เป้าหมายเนี่ยก็คือคุยเรื่องปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพราะว่าค่ำคืนนี้ 3 ทุ่มตรงจะเป็นเกมแรกของราล์ฟ รังนิกตื่นเต้นมากเลยนะครับเพราะว่า มันจะเป็นเกมที่รังนิกนะครับจะได้ วางแมนยูไนเต็ดแบบใหม่ซึ่งเขาเป็นคนที่มีความชัดเจนมากในการทำทีมนะครับก็คือจะไม่ซ้าย หรือว่าขวาดีแต่เขาจะกำหนดไปเลยว่าเขาจะเล่นแบบนี้นะครับเขามาแมนยูไนเต็ดเขาก็ชัดเจนประกาศไป วันที่แถลงข่าวว่าปีศาจแดงเนี่ยคงจะต้องเลิกคิดเอาความสนุกของแฟนบอลเอาไว้อันดับที่1เพราะว่า การที่คุณโดนยิง2ลูกแล้วคุณกลับมาชนะ
So we
3-2 อะไรเนี่ยแฟนบอลอาจจะโอ้มันยังเลยนี่มัน DNA
Also
นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย
2 year
ไม่ดีครับโค้ชบอกว่าเป็นแบบนี้ทุกนัดได้ตายแน่นอนนะครับหัวใจวาย
advisory
และไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันมีสถิติหนึ่งครับว่าก่อนที่จะเจอกับอาร์เซนอลนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเข้า tackle นะครับแล้วก็ได้บอลเนี่ยเป็นระดับสุดท้ายของลีกนะครับ tackle และได้บอลเขาใช้คำว่าเป็น bottom นะฮะอันดับสุดท้ายของลีกเลยนะครับ แล้วก็การที่ตัดบอลสำเร็จเนี่ยเป็นรองบ๊วยของลีกฮะโหแย่กว่าพวกนอริชอีกนะถือว่าเหลือเชื่อจริงๆครับแต่ในเกมที่อาร์เซนอลนะครับ ไมเคิลคาริกก็ถือว่าปรับทัพมาได้ดีใน3เกมที่เราเจอกับคู่แข่งนะครับเพราะว่าคริสเตียโนโรนัลโดครับในเกมที่เจอกับปืนใหญ่เนี่ยเขาบีบ pressing ถึง27 ครั้งซึ่ง เป็นสถิติที่มากที่สุดตั้งแต่เขากลับมาอยู่กับปีศาจแดงนะครับมันก็เป็นอิทธิพลของรังนิกนี่แหละครับที่จะส่งผลไปถึงตัวของคริสเตียโนนะครับแล้วเมื่อวานนี้ผมได้ทำไปใน TikTok นะครับว่า CR7 เนี่ยอาจจะไม่ได้ลงสนามค่ำคืนนี้เดี๋ยวต้องอัปเดตกันนาทีสุดท้ายเลยนะครับเพราะว่าไอ้จังหวะซูของเขาเนี่ยไอ้ที่ยิงโทษเนี่ยโดดสูงไปมั้งครับ ลงมานี่เจ็บหัวเข่านะครับถ้าใครจำได้สมัยก่อนเนี่ยเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันห้ามนานี่ไม่ให้ตีลังกานะครับเพราะว่ากลัวเจ็บแต่โรนัลโดคงไม่มีใครไปห้ามแกได้แกก็สู้ของแกนะสุดท้ายมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าวันนี้ก็ต้องลุ้นนาทีสุดท้ายนะครับส่วนคนที่ผมเกริ่นไปตอนต้นว่าอาจจะมีโอกาสกลับลำ มา เป็นนักเตะที่สำคัญของปีศาจแดงครั้งหนึ่ง2คนก็คือดอนนี่ฟานเดอร์เบกกับอองโตนี่มาซิยาลครับจากการสังเกตการณ์ของนักข่าวนะครับที่เห็นรังนิกไปคุมซ้อม นะครับเขาให้ความสำคัญกับนักเตะ2คนนี้มากๆนะครับก็คือมีฝีมือนะครับก็คือฟานเดอร์เบกแล้วก็มาซิยาลเนี่ยโหสมัยก่อนมาใครก็รู้ว่าเขาเนี่ยคือฉายาเธียรี่อองรีภาค2แต่ด้วยความที่แบบสไตล์เสื่องซึม ติดเที่ยวกลางคืนนะครับแล้วก็มันมาอยู่ตั้งนานมันยังพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นคือชีวิตไม่เอาอะไรเลยมันมีคลิปหนึ่งจริงนักข่าวมันก็คุยกับมาเซียลแล้วบอกเฮ้ยคุณพูดภาษาอังกฤษได้ฝึกได้ไหมไม่เอาครับไม่เอาคือเป็นนักเตะที่ไม่เอาอะไรเลยนะครับแต่ว่ารังนิกบอกว่า2คนนี้ครับนักข่าวเห็นว่าเขาพยายามที่จะบีบให้ วิ่งให้มากขึ้น นะครับให้มันท้าทายให้มากขึ้นก็คือฟานเดอร์เบกกับทางฝั่งของ อองโตนี่มาซิยาลทีนี้ค่ำคืนนี้ครับผมอยากให้คุณผู้ชมจับตามองนะครับคนหลายคนเนี่ยด่าเฟร็ดเยอะมากนะครับทั้งที่จริงแล้วนัดที่แล้วเนี่ยYouTube ของต่างประเทศหลายคนที่เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยให้เขาเป็น Man of the Match เยอะมากนะครับทีนี้เรามาวัดใจกันว่าถ้าคุณด่าเฟร็ดเยอะๆเนี่ยเราลองมาดูครับว่าเฟร็ดเนี่ยผ่านมูรินโญ่มาห่วยจริงนะครับตอนโชเซ่ยุคโอเลกุนนาโซชาเนี่ยเขาเป็นตัวหลักเลยนะครับมาถึงยุคคาริกก็ยังใช้งานอยู่ ถ้าเฟร็ดมันห่วยจริงรังนิกต้องไม่ใช้คุณเชื่อผมไหมแล้วถ้ามันใช้แสดงว่าคุณดูผิดนะครับค่ำคืนนี้เดี๋ยวรู้กันเลยส่วนเมื่อคืนนี้เดแคลนไรซ์เล่นดีจริงๆนะครับเซฟกระจายมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเรื่องเชลซีกับเวสต์แฮมไปดูต่อได้ในช่องของ PopWerapol ได้เลย นะครับอ่ะวันนี้ปีศาจแดงครับเจอกับคริสตัลพาเลซสนุกแน่นอนผมมาเดา11รายชื่อตัวจริงครับของแมนยูไนเต็ดค่ำคืนนี้นะครับของ ราล์ฟ รังนิกนะครับ ผมเชื่อว่ารังนิกจะเล่น 4-3-3 นะครับค่ำคืนนี้ครับเดคาเป็นโกครับแบ็กซ้ายเป็นไตเลสนะครับแบ็กขวาเนี่ย เดาใจยากเหมือนกันนะครับว่าเขาจะใช้วันบิซาก้าหรือว่าจะใช้เดโกดาโลผมว่าเขาอาจจะใช้วันบิซาก้าก่อนเซนเตอร์2คนเป็นแม็กไกวกับ ทางฝั่งของลินเดเลิฟนะครับวารานยังไม่หายเจ็บดีนะครับก็เรียกความฟิตอยู่3กองกลางครับของแมนยูไนเต็ดครับ ผมกำลังคิดว่าตอนนี้ฟานเดอร์เบกอาจจะเซอร์ไพรส์ลงตัวจริงนะครับค่ำคืนนี้นะครับ ตัวล่างอาจจะเป็นเฟลตครับขนาบข้างด้วยทางขวาแม็ก3ตัวจะเป็นเฟลตแม็กโทมิเนียและฟานเดอร์เบก นะครับ3ประสานแดนหน้าครับซ้ายจะเป็น มาคัสแรดฟอร์ดครับขวาจะเป็น เจดอนซานโชและหน้าเป้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโด ทีนี้มันจะไม่มีพื้นไม่มีโทษทีครับหน้าเป้า จะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดและหน้าต่ำจะเป็นบรูโน่เฟร์นันเดสนะครับโรนัลโดอาจจะมีอาการบาดเจ็บและอาจจะเป็นแค่ตัวสำรองนะครับมาดูกันว่าวันนี้รังนิกจะประเดิมสนามได้สวยหรือเปล่านะครับแล้วอย่าลืมครับ ใน LINE แอด เข้าไปแอดไลน์ก็ได้เลยถ้าหากใครอยากจะตามฟุตบอลในช่องทางที่ LINE @sportpro แล้วก็ติดตามช่องของเรา Sport Guide เอาไว้ด้วยนะครับแชร์กันเยอะๆครับสวัสดีครับ